จ้าวันนี้ช่วงเย็นๆนะคะ พี่เพนได้พากันมาปรับปรุงดินนะคะ แปลงตรงนี้เป็นแปลงที่เพนได้ทำไร่อ้อยมาก่อนนานแล้วค่ะ สักสี่ปีแล้วค่ะ ก็เลยมาปรุงดินวันนี้ การใส่ของเราก็จะเป็นการใส่ขี้ไก่นะคะ ขี้ไก่ในฟาร์มขี้ไก่นี่แหละ พี่เพนสั่งขี้ไก่มาหนึ่งร้อยถุง ตรงนี้พี่เพนได้ทำไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะคะ ไผ่บงหวานเพิ่งปลูกปีที่แล้ว ปลูกตอนเกือบหมดฝนแล้วค่ะ ก็เลยอาจจะดูแกรนๆนิดนึง แต่ตอนนี้กำลังตั้งใจ ที่จะปรุงดินใหม่ และตรงระหว่างช่วงร่องนี้พี่เพนก็จะลงมันเทศแล้วก็ลงข้าวโพดนะคะ จ้ะ อันนี้เราช่วยปรับปรุงดินเนื่องจากเขาเราทำลายเขามามากแล้ว เราก็เลยมาปรุงดินกันหน่อย ตรงนี้แล้วแล้วพี่เพนจะมีสวนไผ่บงหวานนะคะ ใครสนใจกิ่งพันธุ์ยังไงก็ ปีหน้ามีกิ่งพันธุ์ขายแน่นอนสำหรับปีนี้ก็เริ่มเห็นรูปเห็นรอยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะทำสวนไผ่อายุเริ่มมากแล้ว เราปลูกพืชเชิงเดี่ยวมาแล้ว เราก็จะทำสวนไผ่ ต่อไปก็จะมีเพนแบมบูนะคะ สวนไผ่ของพี่เพนเอง วันนี้ตั้งใจมากๆเลย วันนี้ก็ได้น้องแมว ได้น้องพื้นคน ช่วยกันมาตลอดสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ